หนูก็ไปสอบทั้ง CU-TEP ทั้ง TOEIC ผ่านมาประมาณ CU-TEP 4 รอบ TOEIC ก็ประมาณ 6 รอบอะค่ะ ถ้ารวมตั้งแต่ปีที่แล้วมานะคะ ผลก็ไม่ได้สักทีค่ะ จนมันเหลือเวลาประมาณ 1 เดือนค่ะ หนูก็สนใจ Lead มาตั้งนานแล้ว เห็นทั้งรีวิว เห็นทั้งมีคนสอบผ่านเยอะมาก ในกลุ่มอะค่ะ พี่โพสต์ว่าเดี๋ยวก็มีคนสอบผ่าน สอบครั้งเดียวแล้วก็ผ่าน แล้วก็มีรีวิวโพสต์ออกมาติดแฮชแท็กครูคืนถิ่น หนูก็เข้าไปอ่านเรื่อยๆอะค่ะว่าเขาเรียนจากไหนหรือว่า ไปติวจากไหนมา หนูก็เห็นว่ามีแต่ Lead อะค่ะ หนูก็สนใจมาหลายเดือนแล้วค่ะ แต่หนูก็อ่านรีวิวมาโดยตลอด จนมันเหลือเดือนสุดท้ายอะค่ะ พอมันถึงเดือนสุดท้ายปุ๊บ หนูบอกไม่ทันละ ถ้าจะเรียน ตอนแรกว่าถ้าจะเรียน IELTS อ่ะ มันจะทันไหมนะ อะไรเงี้ย หนูก็ลองไปทักไปปรึกษาพี่ก่อนนะคะ ว่าจะทันไหม พี่ก็บอกว่าเรียนอีกแค่2สัปดาห์ก็ไปสอบได้เลย ก็ทัน หนูก็เลยแบบเริ่มมีใจมาให้ทาง IELTS แล้วค่ะ จนหนูเพื่อนก็ทักมาหาว่าอ่ะเราจะไป IELTS กันไหม แล้วเพื่อนก็มีศูนย์ติวอันเดียวกันเลยค่ะ ก็คือที่ Lead ตรงกันพอดีเป๊ะๆ หนูก็อ่ะงั้นก็ไปลองสมัคร แล้วก็มาเรียนกับ Lead ดู แล้วพอลองสมัครปุ๊บค่ะ ก็ได้ติว จากไม่มีพื้นฐานนะคะ ไม่เคยพูดภาษาอังกฤษเลย หรือว่าไม่เคยเขียน essay เป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ แล้วหนูก็เริ่มติวก็เริ่มเขียนได้อะ part หนึ่งอะหนูไม่แทบไม่ต้องฝึก ก็ฝึกแต่เฉพาะในห้องนะคะ ไม่ได้ไปทบทวนมาก แล้วก็ไปสอบหนูก็นะ part หนึ่งหนูก็เขียนได้จนหมดอะค่ะ แล้ว part สองก็จำคำเชื่อมที่คุณครูเขาให้ค่ะ ในคลาสเรียนนะคะ แล้วก็ไปสอบอันนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ part พูดตั้งแต่หนูไม่เคยพูดกับฝรั่งเลยสักครั้งเลยนะคะ ในชีวิตก็ได้มาพูดอยู่ในห้องแบบว่าหลายคนมากประมาณพูดกับชาวต่างชาติ3คนใช่ไหมคะ ถ้าหนู ค่ะ แล้วก็มีคำแนะนำหรือว่าเทคนิคต่างๆจากคุณครูหลายท่านค่ะ จนหนูไปสอบครั้งหนึ่งแล้วก็ผ่านเลยค่ะ คะแนนออกมาก็ เท่าเกณฑ์พอดีเลยค่ะ ก่อนสอบหนูเครียดมากๆเลยค่ะ เครียดจนไม่รู้จะทำไง ก็บางทีก็ทักไปถามพี่ๆเขาหนูทักหาพี่หลายคนมากค่ะ ก็ทักหาพี่หลีดแล้วถามว่า คนที่เขาไม่ผ่านส่วนใหญ่เนี่ยทำไมเขาถึงไม่ผ่าน <laughs> อยากรู้ว่าแบบว่าที่เขามาเรียนแล้วไม่ผ่านหรือว่าส่วนที่เขามาสอบต้องไปสอบมากกว่า1ครั้งเพราะเหตุอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็บอกว่าคนที่ไม่เข้าเรียนเลย หรือว่าคนที่ไม่ส่งการบ้านไม่ได้ทบทวนเงี้ยก็จะไม่ผ่าน แต่หนูก็ประเมินตัวเองหนูก็เข้าเรียนตลอดส่งการบ้านตลอดอ่ะหนูก็อันนี้ก็น่าจะ มั่นใจในตัวเองแล้ว แต่ก็ยังมีแอบกลัวค่ะ กลัว part 2ที่เป็น part เขียนว่าเราจะได้ยากไหม ตอนหนูไปสอบหนูก็ได้ยากจริงๆ หนูก็ใช้เทคนิคเต็มที่ค่ะ ที่พี่เขาให้มาหนูก็จำไปเต็มที่หนูก็เขียนเท่าที่หนูไหวหนูก็ทำไปแต่ว่าคะแนนที่หนูได้เยอะก็คือ part ฟังแล้วก็ part อ่าน part ฟังที่ ได้หนูได้เทคนิคละหนูทำตามเทคนิคจริงๆค่ะ เพราะว่าหนูฟังก็ไม่ค่อยได้นะคะ อ่านก็ แบบอ่านก็ไม่ค่อยได้แต่ว่าได้คะแนนเยอะเพราะว่าใช้เทคนิคนั่นแหละค่ะก็อยากแนะนำน้องๆนะคะถ้ากำลังลังเลว่าจะสอบอะไรดีถ้าเราพื้นฐานน้อยพี่เป็นคนพื้นฐานน้อยมากภาษาอังกฤษแบบว่าแทบไม่ได้ใช้แทบไม่ได้เรียนแล้วก็จำไม่ค่อยได้อะค่ะนั่นแหละถ้าเราพื้นฐานน้อยอะอย่าลังเลเลยคิดว่าแบบจะไปจ่ายอันที่มันถูกๆอะแบบว่าคิดว่าอันนี้มันแพงแบบ IELTS ก็ 6,900 แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าคิดว่ามันแพงแต่ว่าถ้าเราไปเนี่ยถ้าเทียบกับเราถ้าไปสอบ TOEIC เหมือนพี่เนี่ยสอบหลายรอบมากมันแพงกว่าเรามาสอบ IELTS แค่ครั้งเดียวถ้าเราตัดสินใจจะมาสอบ IELTS ครั้งเดียวเราผ่านเลยไม่ต้องยอมเสียในหลายครั้งนะคะก็อยากให้แนะนำน้องๆให้รีบมาติวรีบมาสอบนะคะเพราะว่าถ้ามาสอบทีหลังปุ๊บใกล้เวลาใกล้จะหมดแบบพี่เนี่ยก็ยิ่งกดดันยิ่งอะไรไปใหญ่ แบบนี้ค่ะ